คลิปนี้ก็ยังอยู่ในเทวดาชั้นจาตุมหาราชหรือว่าเทวดาชั้นที่หนึ่งอยู่นะครับ คือเทวดาชั้นจาตุมหาราชเนี่ยก่อนหน้านี้ผมได้อธิบายแล้วก็เล่าไปในเรื่องของความตายนะครับ ว่าเทวดาชั้นจาตุมหาราชเนี่ยมีสาเหตุจาก อะไรบ้างที่เขาได้เสียชีวิตแล้วก็ตายลงไปนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมจะ เล่าเรื่องของเทวดาชั้นจาตุมหาราชในเรื่องของการเกิดบ้างครับ คือเทวดาชั้นจาตุมหาราชของเราเนี่ยหรือว่าเทวดาชั้นที่หนึ่งเนี่ย เป็นเทวดาชั้นต่ำสุดแล้วก็ล่างสุด ก็มีเงื่อนไขของการเกิดด้วยสามสาเหตุนะครับ สาเหตุแรกนะครับ ที่เทวดาเกิดมาได้เนี่ยด้วยสาเหตุที่เรียกว่าเกิดจากครรภ์เหมือนกับมีสายรกแล้วก็อยู่ในท้องแม่ครับ นั่นก็แปลว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดแบบไหนเทวดาก็เกิดแบบนั้นนะครับ เทวดาชั้นจาตุมหาราชเกิดแบบนั้นเลย เกิดแบบ ต้องเข้าไปอยู่ในท้องแม่แล้วก็ ถึงเวลาก็คลอด พอคลอดออกมาแล้วก็จะ เติบโตแล้วก็ ใช้ชีวิตเรื่อยๆจนถึง มีอายุ แล้วก็สิ้นชีวิต ห้าร้อยปีทิพย์แต่เทวดาชนิดที่คลอดออกมาแล้วก็อยู่ในท้องแม่หรือว่าเกิดภายใต้ครรภ์ของมารดาเนี่ยจะเป็นเทวดาชั้นต่ำเท่านั้นนะครับ พาการคลอดในลักษณะนี้เรียกว่าชลาภุชะติรณกุศลวิบากครับ ซึ่งเป็นการเกิดในเรื่องของ ชลาภุชะก็คือการเกิดจากครรภ์มารดา ส่วนดวงจิตที่เข้าปฏิสนธิเป็นปฏิสนธิวิญญาณด้วยอุเบกขาสันติรณกุศลวิบาก ซึ่งเป็นการเกิดแบบเทวดาชั้นต่ำครับ นั่นก็หมายความว่าไม่ใช่เทวดาชั้นสูงที่เป็นมหาเทพที่เขาเกิดกัน แต่เป็นเทวดาชั้นต่ำล่างสุดเลย ถึงจะคลอดแล้วก็เกิดแบบชลาภุชะหรือเกิดแบบมีเข้าไปสิงอยู่ในท้องแม่แล้วก็พอถึงเวลา กำหนดคลอดแล้วก็คลอดแล้วก็เติบใหญ่ขึ้นมานะครับ การเกิดส่วนที่สองนะครับ เทวดาชั้นจตุมหาราชเกิดได้อีกแบบหนึ่งคือเกิดแบบไข่ครับ เกิดแบบไข่เนี่ย ก็เป็นเทวดาชั้นล่างเหมือนกันครับ แต่อยู่ในเทวดาตระกูลพญานาคและตระกูลพญาครุฑ จะเกิดแบบไข่ เหมือนกับที่เราเคยเห็นไข่งูหรือว่าไข่นกอะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่าไข่อันนั้นเป็นไข่ของเทวดาตระกูลพญานาค แล้วก็ไข่ของเทวดาตระกูลพญาครุฑ แต่เป็นเทวดาชั้นต่ำในตระกูลของนาคและครุฑ ซึ่งถ้าเป็นมหาเทพชั้นกลางและชั้นสูงจะไม่ได้คลอดแบบไข่นะครับ เทวดาชั้นจาตุมหาราช ก็จะคลอดแบบไข่นี้จะต้องเป็นลักษณะแบบชั้นต่ำนะครับ ในส่วนของพญานาคและก็พญาครุฑ การเกิดแบบนี้เรียกว่าอัณฑชะ นะครับ และ อันสุดท้ายนะครับ คือการเกิดแบบอยู่ดีๆก็กำเนิดขึ้นมาเลยโดยที่ไม่ต้องเกิดแบบไข่หรือว่าเกิดแบบที่อยู่ในครรภ์มารดานะครับเป็นการ เนรมิตขึ้นมาเป็นรูปร่างตัวตนเลยอันนี้เรียกว่าการเกิดแบบโอปปาติกะนะครับการเกิดแบบนี้สำหรับเทวดาชั้นจุตุมหาราชนั้นจะต้องเป็นเทวดาชั้นสูงหรือว่าเป็นมหาเทพเท่านั้นนะครับเริ่มตั้งแต่เทวดาชั้นกลางแล้วก็เป็นเทวดาชั้น มหาเทพถึงจะมีสิทธิ์ได้ กำเนิดหรือเกิดขึ้นมาแบบโอปปาติกะนะครับการเกิดแบบนี้จะต้องมีบุญวาสนามากถึงจะเกิดได้นะครับถ้าไม่ใช่เทวดาชั้นสูงก็จะต้องกลับไปเกิดแบบ อันที่หนึ่งกับอันที่สองคือชาลาภูชาและอันทชะหรือว่าเกิดในครรภ์แล้วก็เกิดในไข่เท่านั้นนะครับ ส่วนอันนี้นี่คือถือว่าเป็น เทวดาที่เป็นขั้นสูงมากๆเลยนะครับถึงขั้นเป็นมหาเทพถึงจะมีสิทธิ์ได้เป็นการเกิดแบบโอปปาติกะเป็นการเกิดชั้นสูงครับสรุปว่าการเกิดของเทวดาชั้นจาตุมหาราชเกิดได้สามแบบนะครับแบบแรกก็คือเกิดแบบ ครรภ์มารดาต้องรอให้ถึงกำหนดแล้วก็คลอดออกมาแบบที่สองเกิดแบบไข่ คือตัวของพญาครุฑและพญานาคได้ไข่ออกไว้แล้วก็ถึงเวลากำหนดก็ฟักไข่ออกมาครับและเกิดแบบสามคือเกิดแบบโอปปาติกะโดยการกำเนิดผุดขึ้นมาเลยโดยไม่ต้องมีไข่แล้วก็มีครรภ์นะครับประกอบร่างขึ้นมาเป็นตัวเทวดาเลยครับทั้งหมดเป็นสามแบบในการเกิดนะครับแต่ละแบบก็จะแบ่งระดับเทวดาไปถ้าแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองก็จะเป็นแบบล่างสุดเลยส่วนแบบที่สามก็จะเป็นแบบกลางแล้วก็เป็นมหาเทพชั้นสูงครับถึงจะได้เกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชแบบโอปปาติกะกำเนิดครับขอบคุณครับ